เมื่อความตายมาเยือนแม้เราจะเตรียมใจไว้แล้วก็ยังเจ็บปวดอย่างที่บอกไม่ถูกนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัวจารุจินดาในการสูญเสียบุคคลสำคัญที่สุดของพวกเขา วันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่นาทีกลายเป็นวันที่จะจดจำไปตลอดกาลสำหรับตระกูลจารุจินดาเมื่อพวกเขาต้องเผชิญกับการจากไปของ ณรงค์ จารุจินดาหรือที่คนในครอบครัวเรียกด้วยความรักว่าเล็ก ณรงค์ผู้กำกับชื่อดังวัย เจ็ดสิบห้า ปีที่ต่อสู้กับโรคมะเร็งตับมาเป็นเวลา หก ปีเต็ม แต่นี่คือสิ่งที่น่าทึ่งตลอดระยะเวลา หก ปีที่เขาป่วยหนักณรงค์ไม่เคยให้ใครรู้เรื่องนี้เขาเลือกที่จะเก็บความเจ็บปวดไว้กับตัวเองและยิ้มให้กับคนรอบข้างต่อไปคำถามที่ตามมาคือการซ่อนความจริงแบบนี้มันเป็นการปกป้องคนที่รักหรือเป็นการเอาตัวเองเข้าไปแบกรับความเจ็บปวดคนเดียว เสียงสะอื้นของดวงดาวจารุจินดาน้องสาวคนเดียวในบรรดาพี่น้องสี่คนดังก้องไปทั่วบริเวณหอประชุมขณะที่เธอให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเธอเล่าถึงความทรงจำอันแสนหวานที่มีกับพี่ชายคนนี้ ในบ้านของเรามีลูกชายสามคนกับลูกสาวหนึ่งคนซึ่งก็คือดิฉันตั้งแต่เราเป็นเด็กจนโตมา พี่น้องทั้งสามจะคอยดูแลรักษาดิฉันเป็นอย่างดี ถ้าใครมาแกล้งหรือมาทำร้ายดิฉันพี่เล็กหรือลุงเล็กตามที่หลานๆเรียกจะต้องออกมาจัดการให้เสมอไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่หรือเล็กเขาจะบอกใครๆว่าอย่าได้มาทำอะไรน้องสาวของฉันฉันจะจัดการเอง การเล่าของดวงดาวทำให้เห็นภาพความสัมพันธ์ในครอบครัวที่อบอุ่นแต่หลายคนอาจจะสงสัยว่าในยุคสมัยที่ผู้หญิงต้องการความเป็นอิสระการที่มีพี่ชายคอยปกป้องแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ดีจริงหรือหรือเป็นการจำกัดอิสรภาพของผู้หญิงในบางแง่มุม คุณพ่อกับคุณแม่ของเราปลูกฝังคุณค่าเรื่องความรักความผูกพันของพี่น้องมาตั้งแต่เราเป็นเด็ก พวกเราได้รับการสอนให้รักกันไม่ทอดทิ้งกันและมีความฝันร่วมกันว่าอยากให้พี่น้องทั้งสี่คนสร้างบ้านอยู่ใกล้ๆกัน เพื่อที่จะได้ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเมื่อใครต้องการความช่วยเหลือ แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจดวงดาวเล่าถึงช่วงเวลาที่พี่ชายป่วยหนัก และการที่เธอพยายามให้กำลังใจเขาเราคุยกันเรื่อยๆบอกให้พี่สู้เพราะเขามีหลานที่น่ารักสองคนมาเฟืองกับมาไฟเราจะบอกพี่ว่าดูหลานสิพี่อยากเห็นหลานเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่ไหมสู้นะพี่และเขาก็สู้ ในช่วงที่เขาไม่สามารถทำงานกำกับได้แล้วณรงค์หันมาทำอาหาร ให้ครอบครัวแทนดวงดาวเล่าด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจว่า เราเรียกเขาว่าเชฟมิชลินเพราะรสมือของเขาอร่อยมาก เขารู้ว่าดิฉันไม่กินเนื้อสัตว์ในวันพุธกับพฤหัสบดี เขาจึงคิดเมนูมังสวิรัติหลากหลายให้ดิฉันได้กินอย่างอร่อย แต่ที่น่าประทับใจที่สุดคือเมนูตำแตงที่เขาทำเมื่อดิฉันนำไปลงคลิปมีคนดูถึงสิบล้านวิวเขาดีใจมากกับเรื่องนี้มันแสดงให้เห็นว่าแม้เขาจะไม่ได้ทำงานกำกับแล้ว แต่เขายังสามารถสร้างความสุขให้คนอื่นได้ แต่นี่คือส่วนที่อาจจะทำให้หลายคนไม่เข้าใจทำไมครอบครัวถึงเลือกที่จะไม่เปิดเผยเรื่องความป่วยของเขาดวงดาวอธิบายว่า เราอยากให้ทุกคนจำภาพของพี่ชายในแง่ดีไม่อยากให้ใครมานึกถึงเขาในภาพที่เจ็บปวดหรือทุกข์ทรมาน การตัดสินใจนี้อาจจะมีทั้งข้อดีและข้อเสียบางคนอาจจะมองว่าเป็นการปกป้องศักดิ์ศรีแต่บางคนอาจจะมองว่าเป็นการปิดบังความจริงจากคนที่รักและเคารพเขาคุณคิดว่าอย่างไร อุพัชนีจารุจินดา ลูกสาวของณรงค์ให้สัมภาษณ์ด้วยน้ำเสียงสั่น เทาเธอเล่าถึงช่วงเวลาสิบวันสุดท้ายที่ได้อยู่เคียงข้างพ่อ พวกเราใช้เวลาร่วมกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวันดิฉันได้อยู่ส่งท่านจนถึงลมหายใจสุดท้ายดิฉันคิดว่าท่านจากไปอย่างสงบสุขได้ไปในสถานที่ที่ดี เราทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อส่งท่านไปให้ดีที่สุด สิ่งที่น่าประทับใจคือการที่อูเล่าถึงการเติบโตของเธอในวงการบันเทิงใต้ปีกของพ่อ ดิฉันเติบโตมาในกองถ่ายเป็นผู้ช่วยของคุณพ่อมาตั้งแต่เด็กตอนเด็กๆจะนั่งม้วนฟิล์มให้พอโตขึ้นก็นอนหยอดเทป ให้พ่อทั้งคืน เพื่อให้ท่านลุกมาตัดต่อได้ตอนกลางวัน พ่อค่อยๆสอนทีละเรื่องทีละนิดดิฉันก็ค่อยๆซึมซับเอาเทคนิคและความรู้จากท่านมา ทุกอย่างที่เป็นได้ในวันนี้ล้วนมาจากคำสอนของพ่อทั้งสิ้น แต่นี่คือจุดที่น่าเศร้าเสียดายที่ท่านไม่ได้มีโอกาสดูละครเรื่องล่าสุดที่ดิฉันกำกับหากท่านอยู่บนสวรรค์แล้วมีโอกาสได้ดูดิฉันอยากจะบอกกับท่านว่า พ่อต้องภูมิใจในตัวลูกให้มากๆเพราะลูกทำได้ทุกอย่างที่พ่อสอนมา ละครเรื่องสุดท้ายที่ณรงค์กำกับคือเจ้าสาวบ้านไร่ซึ่งกอบสุขจารุจินดาภรรยาของเขาเล่าว่าตอนนั้นเขาเป็นมะเร็งมาแล้วสามปี เราคิดว่าเขาคงทำไม่ไหวแนะนำให้คนอื่นกำกับแทน แต่เขาปฏิเสธเขาบอกว่าอยากทำและเขาเอาหลานสาวทั้งสองมาเล่นในเรื่องนี้ด้วย เขาอยากกำกับหลานของเขาเอง นี่คือสิ่งที่เขาตั้งใจมากและละครเรื่องนี้ก็ประสบความสำเร็จเขาดีใจมาก เพราะเขาตั้งใจว่าจะเป็นผลงานเรื่องสุดท้ายของชีวิต แต่นี่คือสิ่งที่ทำให้หลายคนต้องคิดต่อการที่เขายืนกรานจะทำงานแม้จะป่วยหนักนี่เป็นการแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นและรักในงานหรือเป็นการปฏิเสธที่จะยอมรับความจริงของโรคร้าย รายละเอียดที่น่าประทับใจคือการที่เติ้ลตะวันจารุจินดาหลานชายได้กล่าวว่าอยากให้ทุกคนจำภาพดีๆของลุงเล็กไว้สำหรับคนในวงการบันเทิงเชื่อว่าลุงเล็กเป็นผู้กำกับที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับใครหลายๆคน ตามความปรารถนาสุดท้ายกอบสุขเล่าว่าหลังจากพิธีเสร็จแล้ว เราจะไปส่งให้อยู่กับพ่อที่ศรีราชาตามที่เขาสั่งเอาไว้ให้ไปลอยอาทิตย์ที่เดียวกัน สิ่งที่น่าสนใจคือการที่แขกผู้มาร่วมงานมีมากมายมหาศาลทั้งหนุ่มสันติสุขพรหมศิริ อโยทัศน์วันสนีวงศ์ณอยุธยาจุ๊บแจงวิมลพันธ์ชาลีจังหารไก่วรายุทธมิลินทจินดาธงธงมกจกแก๊ปชนกสุดาภุคยาพรยิ่งยงยอดบัวงามเด่นคุณงามเนตรกราฟคณาวุฒิไตรพิพัฒนพงศ์ป๊อกพงษ์พัฒน์แดงธัญญาวชิรบรรจงกิ๊กมยุรินทร์ผ่องผุดพันธ์ดิลกทองวัฒนายี่หวาปริยาการใจกันทะและหลิงหลิงสิริลักษ์คอง สิ่งที่ทำให้หัวใจหวาดหวั่นคือเรื่องราวของตั้มวิชยะลูกชายคนโตของดวงดาว